สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่โมอีกแล้วนะคะ วันนี้โมก็
ชิดจ้ะ
ได้เดินทางนะคะมาที่เมืองลักเซล
เอียเพียแหละ
แต่ก็จะไปต่อ ตรงที่ชื่อว่าเบนเดฟิลนะคะเบนเดฟิลก็คือที่ที่โมจะไปเก็บหอยนั่นเองนะคะ
แซกติเดี๋ยว เดี๋ยว
วันนี้ โมนะคะ มีนะคะมีนัดกับพี่นะคะ
แซก
คนไทยนะชื่อพี่จุ๋มเนาะ
เพียหรือแซก ทีเอที
แกจะพาโมไปเก็บหอยนะคะเนี่ยแกมาขับรถมารับโมเนาะเดี๋ยวตอนนี้ข้างนอกฝนตกทุกคนไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ตอนแรก ตอนมาอากาศดีแดดดีมากค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ ฝนตกนะคะ ข้างนอกไม่รู้ว่าเราจะได้ไปแค่กินข้าวแล้วกลับหรือได้เก็บหอยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูนะคะ ไปดู คนขับนะคะ ไปดูคนขับกันนะคะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะกำลังขับอยู่นะจ๊ะ พี่จุ๋มนะจ๊ะเรามาจากเมืองคาราช็อกนะคะ ตอนนี้เราก็ <coughs> อ๋อเดี๋ยวลืมบอกว่าคนขับขับรถนิ่มมากเลยนะ <laughs> ไวมากค่ะ ใช้เวลาจากคาราช็อกมาลักเซลก็สี่สิบนาทีได้ ใช่ไหมพี่จุ๋มสี่สิบนาทีเนาะ
อืมเขาขับกลางตามป้าย
อ่า มีการขับตามป้ายพาหน้าเก้าสิบแปดสิบพาหน้า
เก้าสิบแปดสิบ
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา จะถ่ายวิวให้ดูกันเรื่อยๆแต่ตอนนี้ฝนตกนะทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าเนาะ จะทำยังไงดีฝนตกจะเก็บได้ไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะคะ โมก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บหอยกันนะคะ หอยอะไรนะเหรอ หอยแมลงภู่ค่ะทุกคน นี่ก็คือปีปีที่สองที่โมมาเก็บหอยแมลงภู่นะคะ เพื่อนๆ จากคาราช็อกมาอ่าจากที่ไปเก็บหอยก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะได้นะคะทุกคนคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าโมจะได้หอยหรือเปล่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อไปเพราะตอนนี้ฝนตกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็
ถ้าวันนี้ไม่ได้ก็อาทิตย์หน้าก็มาอีก
กำลังจะเข้าเมืองเบเดฟิลนะคะเพื่อนๆค่ะ
เพราะว่าขับรถไปแล้วไง
เบื่อมากเลยทุกคนฝนตกนะฝนตก จะได้หอยหรือเปล่านะคะ
เผื่อน้ำลงมันก็ประมาณนู้นแหละทุ่มหนึ่งก็นั่งรอกันในรถไปให้ฟังก่อน
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right A sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Mm. Tonight, all tonight, yeah.
ถึงแล้วนะจ๊ะทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายนะคะอ่าโชเฟอร์ขับมาอย่างปลอดภัยนะคะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะคะ
ไม่กลัวไม่เกรงใช่ไหม
ไม่น่ากลัวเลยไม่เกรงใดๆทั้งสิ้นเลยนั่งมานะคะ แบบสุดยอดมากๆเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปเปลี่ยนผ้าก่อนนะจ๊ะ
Hun satt der på.
ทะเลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้โมก็มาถึงทะเลแล้วทุกคนดูบรรยากาศดีมากเลย วิวสวยนะคะ แต่แอบมีลมเนาะลมแรงมาก มาเก็บหอยค่ะ มาเก็บหอยจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้โกหก อากาศ อากาศหนาวอ่ะ หนาวนิดๆ ไม่นิดหรอกหนาวเยอะนั่นแหละ <laughs> แต่เราก็มาแล้วเนาะ
พอลงตรงนี้มันไม่หนาวแล้วอยู่ข้างบนเนาะ
เออเขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวพี่จุ๋ม พี่จุ๋มเดินไกลมากทุกคนโอ้ยบรรยากาศสวยมากนะพี่จุ๋ม เออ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 โอเคโอเคจ้ะ เดี๋ยวพอมันลงเดี๋ยวค่อยย้ายมานี่ไง เราเรารอเวลาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามาไกลนะคะ ลูกร้องนะคะ ลูกอยากมาด้วยนะคะ ลูกมาไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเย็นแล้ว จริงๆ ถ้าเป็นกลางวันก็จะพามาด้วยอยู่แต่ดูดีทางลำบาก ฟิลิปอยากมานะพี่จุ๋ม เออ
วันนี้มาผัวแกก็คงแกคงไม่ยอมหรอก
ใช่ เดี๋ยวรอให้ป้าจุ๋ม สำเร็จก่อนนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวโมขอเดินก่อน นะคะถ่ายไปด้วยมันจะลำบาก เดี๋ยวล้มนะคะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวมีการล้มเกิดขึ้นนะ <laughs> ทุกคนดูสวย เดี๋ยวถึงที่หมายเดี๋ยวโมจะถ่ายอีกทีนึงนะ ไปเราเดินเลาะไปไป นี่นะคะมาหอยจริงๆนะคะเชื่อไหมว่ามาหาหอย เชื่อเนาะโอเคค่ะนี่เชื่อปะ
นะ
เจอแล้วค่ะ
สามหน่วยนะ
หอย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 
เนี่ย
นี่
เนี่ยสี่สองสามสี่
โอโอเคเดี๋ยวมาเก็บหอยจุ๊บกันนะคะทุกคน
เออแกจุ๊บสินะฮะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แกค่อยๆเดินเห็นไหมหอยจูบอ่ะ
อืมอืมอืม
นี่
ทุกคน มา จะพามาเก็บหอยจุ๊บจับจุ๊บแจงนะคะ ขอโทษนะมันแบบ จะเก็บอัดลำบากนิดนึงมันถ่ายลำบากนิดนึง นี่ให้เพื่อนๆดูหอยจุ๊บ หอยจุ๊บนอร์เวย์มันเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ
เขาเคยเคยเห็นหอย
เห็นปะ โอ้ยมันไม่ชัดแต่ทำไมไม่ชัดล่ะ อ๋อ
Mm.
อืมเห็น
Do you have a moment?
ใส่ถุงมือแล้วมันถ่ายไม่ได้เดี๋ยวโมจะถ่ายเดี๋ยวโมจะจับให้ดูกันแบบสดๆกันไปก่อนเนาะทุกคนเนาะแต่คือถ่ายไม่ได้นานนะทุกคนเพราะมันหนาวนี่
Do you feel the rhythm all the way?
นี่ นี่คือหอยจุ๊บ นะคะ หอยจุ๊บนอร์เวย์เนาะหอยจุ๊บเมืองนอกอะเนาะ แต่ว่าพี่จุ๋มบอกว่าเดินแบบน้ำเหยียบไม่ได้นะคะเพราะว่า
Can you see the vision?
มันมองไม่เห็นทุกคนดูตรงนี้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่
Everything in this world will be
นี่ดู
ค่อยๆเดินนะ
okay.
ต้องค่อยๆย่องนะคะจะเก็บหอยจุ๊บ
ไม่เห็นหอยแล้วแหละ
Can we be together all the way?
นี่ทุกคนดู ได้แล้วสอง แต่ว่าโมจะถ่ายให้ดูได้ไม่นานเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็
เดียวพี่ก็ไม่กล้า
I know you feel this movement right here.
เริ่ม เย็นเหรอ อากาศเริ่ม เย็นแล้วทุกคนเออใช่
You just be vibing, reaching,
อากาศเริ่มเย็นแล้วแล้วก็
reaching for something
แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
within you.
อื
I know you feel this movement right here.
ม มันเริ่มหนาว เนาะ
You just be vibing, reaching, reaching for something
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่
within you.
เรามาช้าได้ไงวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะทุ่มกว่า
Nights in California fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky.
นะคะ อืม ใส่หอยจุ๊บติ
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you.
แทนหอยเชอรี่เปล่า มองมองไม่ค่อยเห็นนะตามองไม่ค่อยดีพี่ จุ๋มเก็บได้เยอะแล้วอ่ะ อืม เอ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้วนี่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 
You know it feels alright,
นี่ค่ะ
alright,
แต่ตัวเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
alright.
เดี๋ยวขอตัวไปหาก่อนนะคะหาก่อนนะคะก่อนที่มันจะมืดเนาะ
Uh,
ก่อนเนาะ
yeah.
นี่อันนี้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งค่ะ
Can you see the vision?
ดู ทุกคนดู แต่ตัวมันน้อยอยู่ตรงเนี้ย
Everything in this world will be okay.
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ หอย จุ๊บหอยจุ๊บ
Can we be together all the way?
เดี๋ยวขอตัวไปหาหอยก่อนนะคะทุกคนค่ะ
I know you feel this movement right here.
อยาก บอกอุ้ยเจอตัวใหญ่ทุกคนเจอตัวใหญ่พี่จุ๋มหนูเจอตัวใหญ่
You just be vibing, reaching, reaching for something
เจอแม่มันค่ะนี่
within you.
แม่หอยนะคะทุกคน
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
นี่เจออีกแล้วเออ เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะไหนอ่ะ
Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky.
มันจะเห็นเมื่อกี้ นี่แต่ตัวมันน้อยๆตรง เนี้ย นี่ เอานี่โทรหา
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright,
บรรยากาศนะคะ นี่มันก็อยู่ที่ทะเลนะคะเพื่อนๆวันนี้โมยโอ้ย
alright.
ตายแล้วน้ำกระเพื่อมหาหอยไม่เห็นวันนี้โมจะมาเก็บหอยให้ดูนะเพื่อนๆหอยจุ๊บหอยจุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง หอยขมบอกหอยจุ๊บหอยขม
หอยขม
นี่ค่ะนี่นะคะหอยขม กดกันสดๆกันเลยเอ้ยไม่ใช่กดเก็บ เริ่มมึนเลยนะคะ นี่นะคะหอย ได้มาสี่ตัวนะคะหาง่ายมากเลยขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะนะคะวันนี้สมาชิกที่เรามาเก็บหอยก็มีนะคะพี่จุ๋มมีนี่นะ <laughs> โอ้ท่าสวยมากแล้วก็มีพี่ทอนอยู่ฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆดูดูบรรยากาศ สองคนโน้นยังอยู่ใน <laughs> ยังอยู่ในทะเลอยู่เลยตอนนี้โมแล้วก็นี่เดิน ขึ้นฝั่งมาแล้วทุกคนมันมืดแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับบ้าน ด้วย ฝนตกด้วยนะนี่นะ มืดแล้วกลับบ้านแล้วจ้า นะคะตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วตอนนี้ เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ